กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวเว็บไซต์ KM-SOCIAL กันค่ะ ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์โพสต์ใน Facebook กันนะคะ วิธีการเข้าเว็บไซต์ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะ แล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ KM-SOCIAL กันแล้วนะคะสำหรับใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วค่ะ ก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ด้านล่างตรงนี้กันไปได้เลยนะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้นะคะ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกค่ะก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ให้กรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยนะ ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กตรงนี้ที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ หรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะ และคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ด้านล่างตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้ก็จะอยู่กับ Facebook ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ เอาวันนี้ก็ใช้เป็นไลค์โพสต์นะคะ บริการตรงนี้นะก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่เราต้องการได้เลยเนาะ ก็ลองอ่านดูนะคะ ความเร็วกับเรทราคาก็จะแตกต่างกันออกไปค่ะ ก็จะมีแบบรับประกันแล้วก็ไม่รับประกันด้วยเนาะ หรือจะเลือกตามเราเป็นที่สองตรงนี้ก็ได้นะคะ แบบรับประกัน สามสิบ วันค่ะ แล้วก็ลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า Facebook ของเรานะคะ เปิดโพสต์ของเราขึ้นมาเลยที่สำคัญนะคะ ก็คือโพสต์ต้องเป็นโพสต์สาธารณะด้วยนะ และคลิกที่แชร์โพสต์ค่ะ เลื่อนลงมานะคะ คัดลอกลิงก์มาเลยนะ นำมาใส่แท็บเลยนะคะ แล้วก็ใส่จำนวนวันนี้เราจะเพิ่ม หนึ่งร้อย ค่ะ ข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นเวลาแล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดเนาะ แล้วกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้ค่ะ ก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติม หรือว่าจำนวนเงินไม่พอค่ะสำหรับผู้ที่เข้ามาใช้บริการกันใหม่เนาะ ก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะคะ มาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ จะมีทั้งหมด สาม ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะ ช่องทางแรกค่ะ ก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารค่ะ ก็รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเติม ห้าร้อย บาทขึ้นไปด้วยนะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้นะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้เลยก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะคะ หรือว่าจะบันทึกรูปไปแล้วก็สแกนจ่ายกันก็ได้นะคะ ช่องทางต่อไปค่ะ ก็จะเป็น True Money Wallet ค่ะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยเนาะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าธรรมเนียมแล้วก็ยอดรวมทั้งหมดนะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้นะคะ ช่องทางสุดท้ายค่ะ ก็จะเป็นคริปโต เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ แล้วก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ดำเนินการตามกันไปได้เลยค่ะ ส่วนขวามือตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างบนตรงนี้ค่ะจะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะ แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะ ที่เราทำการสั่งซื้อกันไปเนาะส่วนข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสถานะของแต่ละออเดอร์ค่ะออเดอร์ของเรานะคะ ที่ทำการสั่งซื้อกันไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็กำลังดำเนินการอยู่นะคะสำหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงนะคะ ก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้เลยค่ะ เราก็จะมาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็แจ้งปัญหาอะไรค่ะ ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างบนเมื่อกี้ลงไป แล้วก็ใส่ข้อความเนาะ หรือต้องการใส่รูปภาพนะคะ ก็สามารถที่จะแตกไฟล์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็นำรูปภาพเข้ามาได้เลยนะ แล้วกดส่งตัวตรงนี้นะคะ หรือจะติดต่อผ่านไลน์ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะ แล้วก็ติดต่อผ่านไลน์ไปได้เลยนะ หรือว่าจะพิมพ์คำว่า แอท เค เอ็ม โซเชียล ก็ได้นะคะ เมนูต่อไปก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ แล้วก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้เนาะ แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะ หากเพื่อนของเราสนใจแล้วก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการค่ะ แล้วก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ กันด้วยนะคะ และในตอนนี้เนาะก็มีเมนูซีรีส์หนังจีนนะคะ เมนูใหม่อยู่ตรงนี้เลยค่ะสำหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้งานเว็บไซต์เนาะครบ ห้าร้อย บาทกันแล้วนะคะ ก็จะรับการดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้นะคะ ฟรีๆไปเลยนะ มากกว่า สี่ร้อย กว่าเรื่องกันเลยค่ะ ก็จะมีการอัปเดตให้เราในทุกๆเดือนกันด้วยนะคะ ค่ะ เราก็จะกลับไปดูที่ Facebook ของเรากันเนาะ ไปดูยอดไลค์โพสต์ของเรากันนะ ก็ตอนนี้นะคะ โพสต์อันนี้เนาะยอดไลค์อยู่ที่ หกสิบห้า ไลค์อยู่ตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตรีหน้าจอกันก่อนนะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ยอดไลค์ของเราค่ะ จากเดิมมีแค่ หกสิบห้า ไลค์เองนะคะ แต่ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น สองร้อยสามสิบเจ็ด ไลค์กันเลยเนาะ ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเองนะคะ เมื่อกี้เรากดสั่งซื้อกันไปแป๊บเดียวเองจริงๆเนาะ เขาก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ก็เป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆเลย ก็ต้องลองเข้ามาใช้บริการกันดูนะคะ และทั้งหมดนี้ค่ะ ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยเนาะ ก็ลองเข้ามาใช้ค่ะ ลองเข้ามาศึกษากันดูได้นะคะ สำหรับวันนี้ใครสนใจนะ เราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วเนาะ ก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะคะ หากวันนี้ผิดประการใดไปค่ะ หรือพูดเร็วไปเนาะ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ